Ladies and gentlemen, welcome to the classroom.
ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนนี้ สอนได้ทั้งเด็ก
The plane is going down.
Oh my god! I don't want to die!
สอนนักธุรกิจ
วันนี้มีนักเรียนมาขอเบอร์แกด้วยแหละ
ชีวิตดี
สอนแม้กระทั่งชาวต่างชาติ
I'm going to work in America.
แต่ยกเว้น เขาคนนี้
มองอะไรอะครับ หน้าเหมือนผัวคุณเหรอ
I want to break up with my Thai boyfriend.
ผมจะไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงงานเพื่อตามไปง้อคายะ คุณต้องสอนผม
ถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก
H
H
H เหมือนไล่หมาชิวๆอ่ะ
H T
พัง
ไอไฟ thank you love you.